วันนี้เจมจะพาไปบุกโชว์รูมใหม่ล่าสุดของ XUTI ที่ Index Living Mall บางนา จะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆ ที่ XUTI บ้าง เดี๋ยวไปพาไปชมกันเลย อยู่ใกล้ชั้นหนึ่งและใกล้ทางเข้า แถมใกล้ที่จอดรถ เดินทางสะดวกสบายมากเลย มาเดี๋ยวผมพาไปดู โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ XUTI ไทยแลนด์สาขาใหม่ที่บางนาครับ
โอ้โหพี่ที่นี่คือเครื่องนวดนี่เขามีตัวไหนเด็ดบ้างแล้วเขาว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆด้วยที่นี่
ก็ถ้าอยากแนะนำนะครับวันนี้ก็อยากจะแนะนำเป็นรุ่นQ7S ครับผม
Q7S เหรอ
ใช่ครับ
โอ้งั้นพี่พาไปหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยครับผม รุ่นที่แนะนำนะครับจะเป็นรุ่นนี้นะครับ Q7S นะครับจะเป็นรุ่นที่ว่าขายดีที่สุดของทางร้านเราแล้วก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยนะครั้บผมเดี๋ยวลูกค้าเชิญทดลองนั่งได้เลยครับ
โอ้โห โอ โอเคครับ สวยมากเลยอ่ะตัวนี้ นี่ เอ้าใช้ยังไงบ้างครับพี่ตัวนี้
การใช้งานนะครับตัวนี้จะเป็นระบบหน้าจอทัชสกรีนแล้วนะฮะ
อ๋อ
ลูกค้าเพียงกดแค่ปุ่ม power นะครับ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวรอตัวเครื่องสแกน body ร่างกายของลูกค้าก่อนนะครับประมาณ 15-20 วินาทีนะครับผม
สแกนนี่คือสแกน
สแกนสรีระใช่ครับผม
กล้ามเนื้อเราเหรอสรีระอ๋อ โอ้โห15 วิเองเหรอสแกนได้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วมีระบบอะไรบ้างครับตัวนี้
ระบบฟังก์ชันตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ครับเป็นตัวระบบนวดแบบ 4D
โอดี
ใช่ครับการนวดนะครับก็จะเป็นการนวดที่คล้ายๆกับมีหมอนวดมานวดให้เรา
โอ้
แล้วก็ รางนะครับรางตัวนี้เป็นราง SL นะครับจะมีขนาดความยาวที่180เซนติเมตรนะครับซึ่งเหมาะสำหรับคนตัวสูงๆอย่างลูกค้าด้วยนะครับ
โอ้โหเหมาะมากเลยรู้สึกรับพอดีตัวมากเลยครับเฮ้ยมันยืดได้ด้วยเหรอเนี่ย
ยืดได้ครับผม
โอ้
สามารถยืดได้ครับแล้วก็โหมด
โอ้โห
auto นะครับเพียงแค่กดปุ่มตัว
อ๋อ
A ตัวนี้นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้ครับจะมีทั้งหมด12ฟังก์ชันนะครับจะมีในส่วนของตัวนวดกระชับสัดส่วนนวดคอไหล่นะฮะนวดแผนโบราณนะครับแล้วก็จะมีโหมด
อ๋อ โอ้
sleep ด้วยนะครับการพักผ่อน
โอ้โห โอ้ยนวดฟินขนาดนี้ถ้าซื้อเครื่องนวดตัวนี้ไปเนี่ยมีของแถมอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่
ของแถมเพิ่มเติมนะครับจะมีในส่วนของตัวแว่นนวดอัจฉริยะนะครับแล้วก็จะมีผ้าคลุมเก้าอี้นวดนะครับ
โอ้
2อย่างนี้นะครับรวมกันก็ประมาณเกือบ 7-8 พันแล้วนะ
แล้วตัวนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมครับพี่
โปรโมชั่นตอนนี้นะครับก็จะมีส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับสาขา Index Living Mall บางนานี้ตอนนี้มันเป็นสาขาใหม่ที่เพิ่งเปิดเนาะก็เราจัดโปรโมชั่นให้แบบว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ
อืม โอ้ย
ส่วนลดเนี่ยผมพูดได้เลยว่าน่าจะมีประมาณ 30% 40% แน่นอน้
โอ ย
นะครับ
สาขานี้สาขาเดียว
ใช่ครับผมแล้วแถมอีกอย่างนึงก็คือเราจะเพิ่มประกันให้ทั้งหมดจาก5ปีเนาะเพิ่มเป็น1ปีนะครับก็กลายเป็น6ปี
โอ้ย6 ปีเลยเหรออุ้ยคุ้มมากเลยอ่ะโอ้ยบอกเลยว่ากลับบ้านมือเปล่าไม่ได้แน่เลยใครกำลังมองหาเก้าอี้นวดคุณภาพต้องมาลองด้วยตัวเองที่
ใช่ครับผม
Index Living Mall บางนาอยู่ชั้นหนึ่งใกล้กับทางเข้าตั้งแต่เวลา
10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม
แล้วโปรโมชั่นถึงวันไหนครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มิถุนายนครับ
เดี๋ยวเราจะไปบุกโชว์รูมของ XUTI ที่ไหนกันต่อ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ